วันนี้อยากจะปลูกกัญชาไว้เป็นสมุนไพรประจำบ้านนะคะ ไว้เป็นพืชผักสวนครัว เอาไว้ที่จะเอาไปประกอบอาหาร มันจะผิดกฎหมายไหมคะครูต่าย แล้วถ้าหนูซื้อต้นกล้ากับครูไปเนี่ย หนูจะปลูกได้ไหมเมื่อเราจะปลูกกัญชาเนี่ยข้อแรกเลย เราจะต้องลงทะเบียนในการปลูกกัญชาใช่ไหมคะ แต่สิ่งที่ทางอย.นะคะ ให้เราลงทะเบียนคือลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชัน ซึ่งจะมีการโหลดแอปพลิเคชันผ่านมือถือ แต่หลายคนนะคะโหลดแอปพลิเคชันมาแล้ว ก็ยังไม่สามารถที่จะลงทะเบียนหรือจดแจ้งปลูกกัญชาได้ สิ่งที่คุณจะต้องทำคือคุณจะต้องไปลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์นะคะ เดี๋ยวครูต่ายจะเอาลิงก์นะคะสำหรับการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์แปะใต้คลิปนี้ไว้ให้นะคะนะแล้วคุณจะได้กดลิงก์เข้าไปแล้วไปทำตามขั้นตอนที่ครูจะบอกในวันนี้นะคะ กดเข้าไปในลิงก์คุณจะเข้าไปที่หน้าตาของเว็บไซต์แบบนี้นะคะ ให้คุณกดเข้าไปที่จดแจ้งการปลูกกัญชากัญชงเข้าไปเพื่อที่จะยืนยันรหัสก่อน เพราะว่าเรายังไม่ได้มีรหัสผ่านนะคะ ในบัญชีผู้ใช้เสร็จนะคะ ให้เราอ่านรายละเอียดเขาจะบอกเรานะคะ ว่ารายละเอียดคืออะไร เมื่อเราเข้าไปลงทะเบียนให้เรากดติ๊กยืนยันข้อมูลนะคะ แล้วก็กดตกลงนะคะกรอก บัตรประชาชน แล้วก็ใส่เบอร์มือถือนะคะ แล้วก็กดตกลงนะคะ จะส่งรหัส OTP นะคะ มาที่มือถือของเรา ให้เรานะคะนำรหัสที่ได้กรอกลงไปในช่องว่างเห็นไหมคะ จะเป็นช่องว่างที่2นะคะ เมื่อใส่รหัส OTP เสร็จแล้วนะคะ ให้เรากดตกลงให้เรานะคะ ตั้งรหัสใหม่ แล้วก็ยืนยันรหัสอีกหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็กดตกลงเข้าไปกรอกข้อมูลส่วนตัวค่ะ ตามรายละเอียดที่แอปพลิเคชันให้เรากรอกนี่คือการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว ต่อไปนะคะ เราจะทำการขอจดแจ้งการปลูกกัญชากัญชงก็จะให้เราเลือกวัตถุประสงค์ในการจดแจ้งเพื่ออะไรนะคะ ปลูกเพื่อใช้ดูแลสุขภาพ ปลูกเพื่อใช้ดูแลผู้ป่วยทางการแพทย์ แพทย์แผนไทย และแพทย์พื้นบ้าน ปลูกเพื่อใช้ในเชิงพาณิชย์นะคะ ปลูกเพื่อใช้ในการวิจัย เราก็เลือกนะคะ สมมุติถ้าเราซื้อไปปลูกไว้ที่ครัวเรือนของเรานะคะ ก็คือเลือกเพื่อใช้ดูแลสุขภาพก็กดติ๊กเข้าไปเลยนะคะ ใส่จำนวนต้น ใส่สถานที่ที่เราจะปลูกนะคะ เราจะปลูกที่ไหนนะคะ เขาให้เราใส่ให้มันจะมีให้เราระบุให้ละเอียดเลยนะ เราก็เข้าไปกรอกนะคะ ให้ละเอียดเลยนะคะ เป็นไงบ้างคะ ง่ายมากๆเลยนะคะ ทีนี้เราก็ปลูกได้อย่างสบายใจแล้วนะคะ